พร้อมไหมพร้อมนะครับพร้อมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องฟางฟางนี่ เอ้าขอเสียงนี้หน่อยแล้ว ฮะ
สวัสดีค่ะ แตกเป็นแตกแบกไว้จนหนัก หักเป็นหักไม่ต้องแค่ความรักความผูกพันอันเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์ เธอสัญญาก็ไม่เห็นจะทำคำว่าพอก็ไม่เคยใช้ไม่เคยรู้จัก ต้องทนอย่างนี้ก็มากไป ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ที่ทีจะเจ็บก็ยอม
อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับระหว่างโชว์นะครับนำดอกไม้ให้กับน้องๆได้เลยนะครับ
เจ็บเป็นเจ็บเจ็บแค่นี้ไม่ตายเพียงเสียดายก่อนที่ทางสุดท้ายไม่ซึ้งเท่าไหร่
ว้าว
เป็นเหมือนในนิยาย
ว้าว
คำร่ำลาจะมีไว้ทำไม คำเสียใจก็ไม่มีความหมายมันเห็นต้องบอก ไม่มีคำไหน น่าฟัง ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า สักทีจะเจ็บก็ยอม ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า สักทีจะเจ็บก็ยอม ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า สักทีจะเจ็บก็ยอม ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า สักทีจะเจ็บก็ยอม ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า สิ่งที่ ก็ยก
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับฟางฟางด้วย สุดยอด เอาแบงค์ร้อยมาฝากพี่ก่อน <laughs> ล้อเล่นครับแบงค์ร้อยหรือแบงค์พันน่ะถ้าแบงค์พันพี่ขอ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ พี่ๆเขา เตรียมนับดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ สำหรับน้องฟางฟางอยู่ในรอบชิงแล้วลูกเนาะใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะต้องฟังคอมเมนต์คุณครูก่อนและหลังจากจบคอมเมนต์คุณครู ท่านสุดท้ายเราจะไม่ให้ส่งดอกกุหลาบให้แล้วโอเคไหมใครอยากจะให้เดี๋ยวมาให้ได้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์คุณครูท่านสุดท้ายถือว่าจบการมอบดอกกุหลาบนะครับ เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs> เสียงชัดมากนี่คราวก่อนเดี๋ยวร้องเพลงพี่ใหม่ไหมคราวก่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ชอบพี่ใหม่มากนะครับเพลงเมื่อกี้เราร้องไปชื่อเพลงว่าอะไร
แตกหักค่ะ
ว้าววันนี้หัวใจกรรมการหัวแตกเลยเนาะเพราะโดนหนูทุบเข้าไปแล้วเนาะอ่ะวันนี้สู้ๆลูกเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์เนาะจากคุณครูนะครับ
ค่ะ
ครับผมเริ่มต้นจากคุณครูกิฟต์ก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องฟางใช่ไหมคะฟางฟางใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหวันนี้ เรียกได้ว่าพกความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะอาทิตย์ที่แล้วก็มั่นใจแต่ครูกิฟเห็นว่าวันนี้มั่นใจกว่าเดิมอีกแบบเยอะมากเลยทำให้หนูเลยดูกลายเป็นว่าโอ้โหดึงคนดูดึงสายตามาแบบตั้งแต่ก้าวขึ้นเวทีเลยนะทุกคนแบบโอ้โหตกใจโอ้โหฟางฟางร้องเพลงพี่ใหม่อีกแล้วแต่เปลี่ยนเพลงมาโอ้ แล้วก็ครูกิฟชอบฟางฟางมากเลยเอาตามข้อที่คุณครูจดเลยนะคุณครูจดว่าครูกิฟชอบการเน้นเสียงและการพูดภาษาไทยชัดเจนการเน้นเสียงหมายความว่าในความรู้สึกของคุณครูกิฟไม่รู้ว่าทางเทคนิคการร้องเรียกว่าอะไรนะคะอย่างเช่นแบบให้มันแตกเลยแบบดีกว่าแบบเพลงนี้มันต้องแบบแตกหักใช่ไหมมันก็มีการลากเสียงเน้นเป็นคำที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะตรงนี้ครูกิฟชอบแล้วก็ภาษาไทยก็ไม่มีพลาดเลยเนาะแบบว่าแตกหักให้มันแตกเลยดีกว่าไม่ฟังอะไรใช่ไหมร้องอย่างนี้บ้างลูก
ค่ะ
อะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าแบบฟางฟางเก่งมากตรงนี้นะแล้วก็ที่ครูกิฟชอบอีกข้อนึงคือ หนูเป็นคนมีแววตาที่เขาเรียกว่ามั่นคงชัดเจนแบบว่าแจ่มแจ้งเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่มีแววตาของคำว่ากลัวหลงเหลืออยู่ในการแสดงเลยซึ่งตรงนี้เป็นตัวประกอบที่ดีมากที่จะทำให้หนูพัฒนาตัวเองให้เป็นนักเขาเรียกอะไรนักเต้นนักร้องเป็น performer หรือเป็นอะไรก็ตามที่ดีในอนาคตนะคะเพราะคนที่ทำหมายถึงว่าอาชีพที่เกี่ยวกับว่าจะต้องใช้ ความสามารถพิเศษอย่างเงี้ยหนูต้องอย่างแรกเลยเราต้องมีความมั่นใจซึ่งฟังมีเต็มเปี่ยมนะคะ คราวนี้เรื่องเต้นนะมาถึงเรื่องเต้นแล้ว สนุกดีค่ะเต้นเต้นดีมากในช่วงที่หนูมันเป็นอะไรนะจังหวะที่ไม่มีร้องใช่ไหมครูปาล์มแล้วหนูใส่ตรงเนี้ยแทนที่บางคนก็อาจจะแบบ ตึงตึงตึงเตอเดอเดอเดอแล้วบางคนก็โยกเฉยๆมันก็ไม่มันเขาเรียกว่า mood ของอารมณ์เพลงมันไม่ไปแต่นี่หนูแบบไหนทำให้ครูกิ๊ฟดูอีกทีคะหนูเต้นท่าอะไรเมื่อกี้ จำได้ไหม
ตอนที่มันดนตรีเหรอ
ที่ ใช่ ใครสอนท่าเนี้ย
คุณครูยุ้ยค่ะ
โอ้ก็เลยว่าคุณครูยุ้ยต้องเต้นเก่งมากๆเลยเนาะเหมือนอารมณ์บอกว่าเหมือนถือกีตาร์ไปด้วยแล้วแบบโยกโยกอ่ะ แบบตรงนี้ครูกิฟชอบมากนะคะแล้วก็เต้นไม่มีหลุดเลยจังหวะดีมากแต่คราวนี้เรื่องเสียงเดี๋ยวไปฟังคุณครูปาล์มกันดีกว่าเนาะว่าต้องมีตรงไหนที่แบบว่าต้องไปฝึกเพิ่มเติมแล้วถึงจะ perfect ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเชิญคุณปาล์มครับ
สวัสดีครับน้องฟางฟาง
สวัสดี
จะบอกว่าแข็งแรง <laughs> เป็นคนที่มีเนื้อเสียงแข็งแรงมากนะครับ จริงๆแล้วครูบามเชื่อว่าน้องเป็นคนที่มีเมโลดี้ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากสำหรับเพลงนี้ แต่ด้วย perform ในการที่จะต้องเต้นจะต้องร้องด้วยเต้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้แกว่งไปนิดนึงแค่นั้นเอง แต่โดยรวมแล้วครูบามชอบหมดเลยครับ คือวันนี้ภาพรวมของหนูรู้สึกว่าทุกคน ชอบหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันดูเป็น performer เป็นดูเป็น ภาพรวม performance หนูดีมากดูเป็น professional ดูเป็นแบบดูเป็นเหมือนนักร้องจริงๆเขาทำกันเนาะถ้าเกิดว่าเทียบกับวัยเด็กประมาณนี้นะครับ ชอบมากนะครับ ถ้าอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คงจะต้องเรื่องของจังหวะนิดหน่อย อาจจะมีหลุดบ้างเพราะบางทีเราก็ต้องห่วงเต้นบ้างห่วงร้องบ้างบางทีอาจจะไม่ได้ฟังหรือไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงตัวเองน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีพลาดทางด้านเทคนิคการฟังไปนะครับ ก็เลยจังหวะอาจจะหลุดไปบ้างนะครับ แล้วก็ การควบคุมโน้ตก็อย่างที่บอกว่าเราต้องออกกำลังกายเยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรายืนเฉยๆแล้วเราร้องเพลงเนี่ยเราจะไม่มีโอกาส มีโอกาสจะหลุดน้อยมากกว่าที่จะเราไปเต้นแล้วร้องด้วย ถ้าเต้นแล้วร้องด้วยเนี่ย มันจะต้องแข็งแรงจริง ๆ แต่วันนี้หนูแข็งแรงแล้วล่ะ อายุแค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับ
ขอบคุณมากครับในเชิญคุณครูแนนซี่ครับ
น้องฟางฟางเป็นคนที่มีความร่าเริงเนอะ ค่ะ หนูเป็นคนที่สนุกสนานใช่ไหมทีนี้เวลาที่หนูสนุกสนานด้วยท่าทางแล้วเนี่ยหน้าหนูต้องสนุกไปด้วยสิลูก บางครั้งหนูยังหน้าบึ้งอยู่ มันเป็นความกังวลใช่ไหมถ้าเรากังวลบนเวทีเนี่ยเราตื่นเต้นเราเก็บมันไว้ในใจอย่าให้คนอื่นรู้ เราต้องยิ้มสู้แล้วเราก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หมดนะ แล้วก็เรื่องร้องของหนูก็ น่ารักสมวัยมากค่ะครูชอบมากวันนี้หนูก็เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถเอาคนดูอยู่ เพราะว่า หนูมีความน่ารักสดใสแล้วก็ มีองค์ประกอบที่โดยรวมแล้วดีมากเลยน่ารักสมวัยค่ะครูชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับฟางฟางอย่าเพิ่งไปไหนนะลูกเดี๋ยวพี่ช้ำจะให้พี่ๆทีมงานนะครับนับดอกไม้ให้ตอนนี้ผมขออนุญาตนับถอยหลังนะครับเพราะว่าฟางฟางเป็นหนึ่งในน้องๆที่ลุ้นรับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับแต่ไม่ต้องกลัววันนี้หนูมีสิทธิ์ลุ้นทั้งรางวัลใหญ่ด้วยเนาะโอเคนับถอยหลังนะครับใครยังไม่ได้ให้ดอกไม้เดี๋ยวมาให้ได้เลยนะครับ5 4 3 2 1 0หมดเวลาครับ ทั้งหมดกี่ดอกครับ โอเคครับไปมาอย่าเพิ่งไปนะครับวันนี้รับดอกไม้ก่อนลูกถือดอกไม้ไว้ก่อนเดี๋ยวอยู่กับพี่แชมป์ก่อนอยู่กับพี่แชมป์ก่อนนะครับฟางฟางได้ดอกไม้ทั้งหมด22 ดอกครับ ขอบคุณมากครับ นี่เลยครับ